สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มากินข้าวแลงนี่พี่น้องเห็นบ่น้ำจิ้มรสเด็ดสดสะอาดอร่อยเด็ดไส้ย่างพี่น้องครับบรรยากาศร้านเด้อคักว่าพี่น้องไปไปไปอืมคักขนาดเลยพ่นนะเป็นแม่กับลูกกำลังเหมาร้านเลยพี่น้องเหมาทั้งร้านเลยกำลังเมียบ้านเห็นพอดีอยู่ข้างทางก็เลยพากันมาจัดแซ่บๆได้แล้วบ่สบายดีแม่
สบายดีจ้า
เอ้ยครับตัว
เมื่อนี้พาผัวมารีแลกซ์พาผัวมาเที่ยวคาราโอเกะพุ่นเด้บู
อืม <laughs> อะไรพี่น้องครบครันโอ้ใส่มาแต่ว่าอืมโอ้อันนี้
ย่างเองเลยเด้อ
อืมย่างเองเลยตับไตใส่พุ่งนะพี่น้อง
จะแซ่บบ่
อืม
อืม
อ่า
ย่างเองเลยได้บรรยากาศบ่พี่น้อง
แก้วน้ำจิ้มแล้วแต่แซ่บมีแกงพร้อม
ผัก
เอาขึ้นนอนเหรอทางนั้นนอนเองแงงเนาะ
น้องรถเออ เครื่องดื่มบ่จ้า เครื่องดื่มเอาบ่
เอาหยัง
ไอ้ละเพิ่นว่าตาแล้ว
เออลูกค้ามานะ ตายแล้วลูกตายแล้ว
ตายแล้ว
เมื่อกี้แม่เรามาถามว่าเดี๋ยวน้ำไม่หยังผมเลยว่าเอาเบียร์ขวดหนึ่งกับเป๊ปซี่ขวดหนึ่งว่า
แม่อย่าลืมน้ำแข็งเด้อ
ว่าเราจะออกไปซื้ออะไรพี่น้องเอา
ร้านเราบ่มีผู้สาวเราอะ
เออร้านเราบ่มีผู้สาวเราก็เลยจะออกไปซื้อให้พี่น้องคักแต่ว่าพนักพี่น้องบรรยากาศเนาะมาหมองไหนก็เรียกเอาพนะเอ้ยลูกค้ากำลังจะมาอีกขั้นหนึ่ง
กับแก้มอย่างดีเลย
เออ
อืม
กับแกมชั้นดีแล้วเนาะส่วนมากมันตอบโจทย์อ่ะเขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์เนาะ
เออเขาก็กินได้คือกัน
เขาก็กินได้คือกัน <laughs> อะไรอะ
หิวอ่ะ
<laughs> ลูกค้ากำลังมาพี่น้อง
ตอนที่ฮอดเฮือนเนาะ
อืม
ไม่อย่างพ่อ
อืมหอมเลยบัดเนี่ยเพิ่นเอาบักแตงมาใช้ตาเพิ่น
เย็ด
เงียบ
ความสุขเล็กๆน้อยๆ
อืมตัว แอนบรรยากาศดีพี่น้อง
บ่เคยพาพ่อใหญ่เพชรมาแบบนี้
แอน
อีกอย่างมันสบายมันเงียบสงบดี
ให้แม่เราไปเสือเอาน้ำแข็งให้แม่เรามาแล้วมัน
อ๋อค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับแม่
เป็นทางเลย
เห็นเจ้าของเห็นเจ้าของร้านเราพี่น้องแม่เราดีดีได้ใจดีคอยเว้าหยอกแล้วว่าแม่ว่ามีผู้สาวบ่แล้วว่าโอ้ยแม่เฮ็ดเองอยู่นี่ แม่บ่ได้เอาผู้สาวมานะว่าเราเฮ็ดกับลูกสาวแล้วเนาะกับลูกสาวกับลูกเขยนั่นตู้เพลงก็มีเลยคนน่ะเห็นป่ะถ้าผู้ใดอยากจัดคอนเสิร์ตก็ได้ อืมให้น้ำมนต์ย่างมันพี่น้องอาถั่วแม่พริกนู่แม่บัดนี้น้ำมนต์พริกให้พี่น้องเบิ่งงามๆดูบัดทีนี้อืม
ต้องใจเย็นเด้อเป็นการพักผ่อนในโต
อืม อืมโอ้ยเมียพี่น้องก็เลยเออแม่น
เขาบ่ได้ฟ้าวเด้เขาบ่ได้มีธุระหยัง
ก็เลยนั่งเล่นอ่าตัวคักแต่ว่า
กินแล้วก็จังเมื่อ
สุดยอดเลย
แต่บ่ได้มีข้าวเด้อจ้าไม่มีข้าวนะคะ
แม่น แล้วหรอบ่
เอาเบิ่ง
เออผมเอาหิวแล้วลูกข่อยพี่น้อง
เอากินลูก
อืม
เอาข้าวให้มา
อืมเอาอืมพี่น้องอ่าสีสันไหมทางอีดีแซ่บเนาะอืมอืมเออเล่นนี่ก็ยังว่าแกงนะเอาเลยพี่น้องคนน่ะข่อยก็มีเบียร์มีของข่อยเบียร์ขวดหนึ่งน้องม่อนก็ได้เป๊ปซี่อืมง่ายๆสบายสบายโอ้ยข่อยเสียดายเขาไม่เอากล้องขายไงเข้ามาอืมอันนั้นหมักหมักไข่หลังมันใช่ไหมนะ
กินลูก แม่นล่ะ
อืมเนี่ยของแสบพี่น้องเลยอืมอันนี้อุ้ยขาดขนาดเลยเออเป็นกระสือไปเลยเราวันนี้เอาพี่น้องอากาศแบบนี้รวดบัวบาดที่นี่อืมเอาพี่น้องสวัสดีครับ
มามาพี่น้อง
นะพี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายโอ้ยเนาะ
อย่าง
เฮ้ยอืมเอาไหนกินที่มันไม่แข็งเอา
อืมเอาเบียร์มาอะไรเนาะแต่พี่น้องบางเนี่ยคือ ไป เอา
ลูกไผ่ได้ก็ไปเห็นให้ลูกนะ เป๊ปซี่นะ
ไปน้ำแข็งอยู่บ่
ใส่ก้อนหนึ่ง เนี่ยตรงนี้
กินลูก มานะ เออ
ชนแก้วกับแม่
แก้วกับแม่
ชนกับพ่อด้วย
มามามา เดี๋ยวปิดนี้ก่อนเดี๋ยวอ้วก
เอาชนสามคน
สามคนมา อะไรเอามามา
เอาเอาชนชน
แบ
เออ <laughs> อืมแจ่มแจ่มแจ่ม บรรยากาศดีได้เรื่องได้เรื่อง เหมาะกับการพักผ่อน
อย่างที่ขึ้นมาเมืองนอกเนาะ
อืม
คนน้อยคนใหญ่ เสี้ยนเลยนั่น คนน้อยคนใหญ่ อืม อืม อ่า
อืม อืมกินไม่ได้หรอกกินแค่นี้แหละพอ
กินช่วยกัน
อืม
แต่เจ้าของร้านเพิ่นบ่ได้ สบายสบายได้เนาะของบ้านเนาะ อันใส่มันอยู่ไหนแม่เขาอยากกินใส่มันแบบ อืม
ใส่บ่
อืม
เด่น
ไหน อืม ไข่มันแซ่บ
ใส่มันแห้งๆนะ
อืม
มันเป็นใส่หมูมันแบบแบบข้าวต้มแล้วนะนะ
อืม
อืม
อืมไม่เกี่ยว
ไข่ลังมันเนี่ยแซ่บเลย
อืม
โอ้ยแมง อืม คักคักคัก ไปจักโมงเลยจะหอนเพื่อน
อืม
โหเมียพี่บ้า
แม่เอารถตู้มาหาจอดนอนเลย <laughs> อืม ฮะ
อืม จัก แซ่บบ่ ข่อยก็อาคือกันกับลูกข่อย น้ำจิ้มแซ่บ
อืมพี่น้อง เมาแล้วมัน ข่อยเมาขึ้นมาเมียข่อยอยู่ยาก
ๆจะมากุมกูได้แมลง
อืม กลุ่มน้ำมันต์หอดมือเก่าแล้ว
แมลงมา มาข่มขืนกูจะได้แมลง
ระวังเผ็ดนะลูกนะ
เฮ้ยเอ้ย อืมอืมอืม
อืมเผ็ด เผ็ด มา มา เกี่ยวมา
โอ้ยคนมักลาดนี่พี่น้องเอ้ย
อืม จะไปจิ้มแก้วอ่ะ แม่เอ้ยอย่าลืมยางไปเบิ่งกล้องนะเด้อเดินนะบอก แม่ลุงไง
เอ้ยกินหลายๆน่ะมาดมน่ะ
อืมต้นเผ็ด เห็นปะ
เดิน
เดี๋ยวจับถ้วยแก้วไปอ่ะ อืม อืม
ย่างไปกินไป วันไหนสักหน่อยเถอะพี่น้อง
คักจะละ
แซ่บเนาะ
เนี่ย โรตีก็มีเลยพี่
ชุดละสองร้อยห้าสิบ
อืม อืมเจียวขิงมันบอก
อืม
เมาขวดเดียวก็เมาแล้ว
อืม มันเผ็ด
วิ่นเหรอพี่น้อง เมาเลยแบบ ที่ทำนี่เมาแล้ว
เอาอยู่กินเด้อ ขับรถ
อืม แมวรถตู้มานอนเลย กินได้เจ้านะ ทำตาเที่ยวใส่ปากเขาลง
ก็เสียงไก่ ผู้ใด
เงินข้าเจ้ากินได้ หมดเป็นขวดสองขวดสามขวด
ลูกก็เอางู
เอ้ยมากับกินน้ำมาดีไง
พอแล้ว เอาไปเสื่องนะ
อืม เอาใหม่เอาใหม่
อืม
ครับ มันเป็นนะลูก ครับ อ๋อ มันเคยบ้านกินไปเรื่อย น้ำมันเบอร์น้องแกจังชี่เหรอ เดี๋ยวลาพี่น้องเนี่ย
แล้วแล้วมันดึกแล้ว
อืม เอาไหมน้อง เอาปลาลาพี่น้อง
เลือกเอ้ยคมจิบมาทีละหน่อย เนาะ
ครับ
โอ้คัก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 ขนาดคน คนน่ะมาหน้าน้อยข่อยคนน่ะ อื
มันมีแมงเมาอ่ะแบบว่าเมาแล้วพี่น้อง
ม บ่ อ๋อ